อย่าไป เมื่อดาวดวงนั้นแม้ฝันคงไม่ไกลเมื่อดาวดวงนั้นต้องสู้กันเพียงไหน จะคือดาวดวงหนึ่งต้องฝ่าฟันเมื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเมื่อดาวดวงนั้นต้องจะทำให้เหนือกว่าเมื่อดาวดวงนั้นต้องพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้
เดี๋ยวผมมีป้ายกระดาษแล้วครับ แทนตัว โอเคผมมีป้ายบอร์ด
ใจแล้วนะคะพิธีกรแล้วนะคะพิธีกรไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวคนนี้นะมีความพิเศษ ยังไงคะ ซึ่งความพิเศษนี้เนี่ยกับสาวรุ่นที่เราทราบมาเนี่ยนะคะ คือมีความพิเศษที่ฉายแววขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เป็นรอบ20คนสุดท้าย
ครับ
อยากจะรู้ว่าจุดนั้นคืออะไรคะพี่บอยที่มีความพิเศษ
เออ เออมันเป็นยังไง
ก็คือ ก็ทุกรุ่นนะฮะถ้าทุกรุ่นพอมี20กว่าคนสุดท้ายที่เข้ามาก่อนจะเป็น8 ก็จะเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ มักจะมาเจอผม มักจะมาเจอผม
ครับ
มักจะมาเจอผม แล้วก็พูดคุยเพื่อนเราน้องใหม่เป็นไง ก็ยินดีต้อนรับสู่ ที่ออฟฟิศอะไรประมาณนี้ ว่าเดี๋ยวเราก็อธิบายว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทุกปีอ่ะ ถามพูดเราก็จะคุยคุยนู่นคุยนี่ไป อธิบายให้ฟังว่ามันจะทำอะไรบ้าง พูดไปเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงแล้วแต่แล้วทุกครั้งเราก็จะบอกว่า ตอนจบเราบอกว่าใครมีคำถามอะไรไหม พี่ลองคิดดูสิทุกๆปีอ่ะใครจะยกมือถามบ้าง ไม่มี เงียบกันหมด
ยังใหม่อยู่
เกรงกลัวไม่กล้าโน่นนี่ปีนี้พิเศษครับ
ครับ
มาเลยครับ ยกมือ
ใครครับพี่ใครครับพี่
ใครล่ะครับ มันฉายแววอะไรบางอย่างว่า ไอ้นี่มันกล้า
อย่างแรกเลยที่ได้เห็น
นายแน่มาก นายแน่ไหมอ้าวพี่นะถาม ผมถามหน่อยครับว่า ถ้าเผื่อเราไม่ได้ติด1 ใน 8เนี่ยยังมีงานอะไรให้ทำ
แล้วไอตอนที่ถามเนี่ยเข้าใจว่าเราจะต้องติดหรือว่าเราจะเป็นที่เหลือที่ไม่ติด ถามตอนนั้นจะคิดอะไร
คือเราไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ คือเรา ก็อยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้น แล้วคือ ผมขอพูดแทนกลุ่มก้อนของผม ผมก็คือ พอเราได้มารู้จักกันนะครับ เรารู้ว่า เรามีความฝันเหมือนกัน แล้วก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วมันก็คงน่าเสียดายถ้าเกิดว่า ต้องมีคนอื่นที่ได้แล้วก็
แล้วเราไม่ได้
มีคนที่ เราไม่ได้เราก็เสียใจอยู่แล้วครับครับ แต่ว่าที่เราถามไปคือว่าเราก็เห็นว่า คนอื่นเขาก็มีความสามารถเหมือนกัน นะครับเผื่อเขาเอาเขาไปทำอย่างอื่นก็ได้ยกกล้องก็ได้
เขารู้จักพี่บอยไหมหมายถึงว่าเคยได้ยินชื่อเสียงบ้างไหมว่าพี่บอยเป็นยังไงทำไมอยู่ดีเราถึงยกมือกล้า
คือ เราก็เคยได้ยินครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า ผมก็แปลกใจว่า